สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะเนาะเป็นนี่เป็นวันที่อากาศบ่ค่อยดีปานใดเนี่ยขออนุญาตเอาหมอนก่อนนะคะเด้อ <laughs> มักสีม่วงเนาะค่ะเนาะอ้าวอย่าเพิ่งตกใจกับสีผมเนาะค่ะเด้อเดี๋ยวน้ำสิลงคลิปไว้ให้การเฮ็ดสีผมแบบนี้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดจังใด ฟอกจักเทื่อ แล้วก็ลงสีอีหยังจังไดสีนี่เนาะค่ะสีแปลกประหลาด <laughs> ส่งภาพให้สามีเบิ่งสามีนางก็ตกใจคือกันเนาะค่ะ อ้าวมาเว้าเรื่องเฮาเรื่องเฮาไปเว้าทีหลังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้ำจะมา เอ่อพูดเกี่ยวกับคลิปของคุณ ป้าวันเพ็ญสวีเดนเนาะค่ะเนาะเป็นเรื่องของการเล่าไปด่าคนเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำจะมาเว้าเป็นกรณีกรณีไปเนาะค่ะว่า เอ่อเป็นหยังน้ำคือมาเว้าเอาเอาจั่งซี้แล้วกันน้ำเป็นหนึ่งใน เอ่อคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ น้ำได้สามีฝรั่งแล้วก็น้ำก็เป็นคนหนึ่งที่เก็บเห็ดคือกันเนาะค่ะเนาะเอ่อถึงเวลาหน้าเห็ดน้ำก็ไปเก็บเห็ดคือกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อแล้วบัดนี้น้ำก็จะมาเว้าในกรณีที่เอ่อคุณป้าวันเพ็ญมหาภัยนี่เรา ได้ออกมาเว้าเนาะค่ะเนาะว่า เอ่อคนอ่าไทยที่เก็บเห็ดนี่อ่าจังซั้นจังซี้เนาะค่ะคนที่ได้ยินได้ฟังคลิปเราผู้ใดอยากยินได้ฟังก็ไปฟังในคลิปเราเนาะค่ะเนาะคืออ่าเราจะชื่อว่าป้าวันเพ็ญสวีเดนเนาะค่ะเนาะน้ำต้องบอกก่อนเด้อค่ะน้ำบ่ได้เป็นติ่งของป้าวันเพ็ญเนาะค่ะเนาะน้ำบ่ได้ติดตามเลาน้ำบ่ได้ สนิทชิดเชื้อบ่ได้รู้จักมักจีเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำก็แทบจะบ่ค่อยเบิ่ง เอ่อคลิปวิดีโอเลาเท่าใดเนาะค่ะเนาะ เอ่อ อ้าวบ่เบิ่งแล้วกันน้ำบ่แม่นสายการเมือง แล้วน้ำก็ อืมเอาบ่ติดตามบ่บ่ได้เบิ่งแล้วกันแต่ว่าในกรณีนี้น้ำจะขอเว้าเนาะค่ะเนาะว่า อ่า ยายวันเพ็ญเลาว่านี่ก็คือว่าคนอ่าไทยที่อยู่ต่างประเทศได้ผัวฝรั่งนี่ไปเก็บเห็ดแล้วเฮ็ดให้ป่าราบ เฮ็ดเก็บเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเอาจนบ่เหลือไว้ให้เจ้าของบ้านเนาะค่ะเนาะ ในที่นี้น้ำมีความคิดเห็นจั่งใดเนาะค่ะเนื่องจากน้ำเป็นคนที่เอ่อเก็บเห็ดคนหนึ่งเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าน้ำเป็นคนที่เห็นด้วยกับความคิดของคุณยายวันเพ็ญเนาะค่ะน้ำบ่แม่นติ่งเลาเนาะค่ะเนาะน้ำเว้าใน ส่วนที่น้ำรับรู้ได้และรู้สึกได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า น้ำไปเก็บเห็ดแต่ละที่แต่ละหม้องเนี่ยน้ำอยู่ในฝรั่งเศสเนาะค่ะ เอ่อ น้ำเป็นคนที่อยู่ในส่วนของฝรั่งเศสที่มันบ่ได้มีทรัพยากรเห็ดที่มันหลายเนาะค่ะเนาะมันมีกระจุกกระจิกกระจอมกระแจมเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่ได้มีเห็ดทุกชนิดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ เวลาน้ำไปเก็บนี่น้ำเห็นฝรั่งไปเก็บบ่เห็นค่ะ เวลาฝรั่งไปเก็บนี่เขาจะเก็บ เขาจะถือกระตาน้อยๆไป คือความยายวันเพ็ญละว่าล่ะค่ะ เขาจะถือกระตาน้อยๆไปแล้วเขาก็เก็บ เก็บได้ อืม ถ้ามันหลาย เก็บเต็มกระตา เขาเจ้าก็จะพอเนาะค่ะเนาะ กระตาน้อยๆเด้ค่ะ กระตานี่กับกระตาบ่ได้ใหญ่เด้ แล้วบัดนี้ เขาเจ้าเก็บแล้วเขาเจ้าก็พอ แต่ว่าเขาเจ้านี่เล็กๆน้อยๆเขาเจ้าเอาบ่น้ำเห็นเขาเอาคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ที่น้ำอยู่นี่มันบ่แม่นโซนของเห็ดหลายเนาะค่ะเนาะ มันมีเห็ดเฉพาะบางเห็ดที่มันหายากอีหลีอย่างเช่นเห็ดโมรีเนาะค่ะ อยู่หม้องนี้มันจะมีเห็ดโมรีเห็ดเอ่อที่ เอ่อที่เขานิยมกินฝรั่งเขานิยมกินเนาะค่ะบางแล้วก็เห็ดเอ่อแครอทเนาะค่ะเนาะเห็ดแครอท ที่เขากินเนาะค่ะเนาะที่ที่มันหาได้ในใน ในที่ที่พวกน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้น้ำเคย น้ำนี่ย้ายหม้องดูเด้ค่ะพี่พี่น้องน้ำย้ายหม้องไปอยู่หม้องนั้นหม้องนี้น้ำย้ายอยู่ประมาณ สามสี่หม้องแล้วทุกหม้องน้ำจะไปเก็บเห็ดทุกหม้องเนาะค่ะเนาะ แล้วจะมีหม้องนึงเนี่ย ที่น้ำไปเก็บเห็ดแล้วได้เห็ดละโงกนี่น้ำจะเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะน้ำไปเก็บเห็ดป่านี่มันจะมีเห็ดละโงกมีจะมีเซฟมันจะมีเห็ดเอ่อเห็ดเห็ดเพิงนะไหมคะเห็ดเซฟอะแล้วก็มันจะมีเห็ดเอ่อแครอทเนาะค่ะเนาะแล้วมันจะมีเห็ด pied de mouton เนาะค่ะเนาะแล้วมันจะมีเห็ด อ่า เอ่อเหลืองๆได้ไหมค่ะ เห็ดเห็ดเหลืองๆเขาเอิ้นอิหยัง เอ่อเพื่อนๆที่เขาเก็บเห็ดเขาสิเอิ้นเห็ดอิหยังเนาะเห็ด เห็ดข่าเห็ดไข่เห็ดเอ่อมันปูเห็ดอิหยังจั่งซี้น่ะแหมค่ะมันจะมีหมดทุกชนิดเลยในป่านั่นเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำเองก็ไปเก็บเนาะค่ะน้ำก็ถือกระต่าน้อยๆบางเทื่อน้ำก็ถือถุงไปเนาะค่ะเนาะถือถุงไปเวลาน้ำบ่มีกระต่าน้ำก็ถือถุงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วเวลาน้ำไปเจอฝรั่งนี่เขาจะเก็บน้ำเนี่ยไปเจอเห็ดละโงกเนาะค่ะเป็นเห็ดเอ่ออ่อนๆเนาะค่ะเป็นไข่มันน่ะ เป็นไข่มัน แล้วตอนแรกน้ำบ่รู้ว่าเป็นเห็ดละโงกเด้เพื่อนๆ แล้วน้ำไปเจอฝรั่งเขาเจ้าเก็บอยู่น้ำเลยไปถามเขาว่าพวกเธอป่านี่มันมีเห็ดอิหยังที่มันกินได้จั่งซี้นะน้ำก็ไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าเลยบอกว่ามันจะมีเห็ดอันนี้มันสิชื่อว่าเห็ดอ่า เอ้ยเนาะนะเป็น เป็นไข่เดอะซีซ่าน่ะแหมค่ะไข่เหลืองไข่เหลืองหรือบ้านเราสิเข้าใจว่าเป็นเห็ดละโงกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำเอาเก็บมากินแล้วน้ำก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเห็ดละโงกเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็แนะนำน้ำว่านี่เห็ดละโงก เห็ด <laughs> เห็ดละโงกเห็ดเอ่อ Amanita de Caesar อ่ะชื่อนี่แหละค่ะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเก็บมันแบบนี้เด้อคือเก็บจั่งซี้เด้อคือเฮาน่ะเฮาก็มักกินเห็ดละโงกอ่อนๆแม่นบ่ค่ะตุ่มๆเป็นไข่แต่ฝรั่งเขาเจ้าบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ มันน้ำเห็นน่ะ มันกำลังโผล่ขึ้นมาน้ำก็รู้แล้วว่านี่เห็ดละโงกน้ำเลยถามเขาอันนี้เป็นเห็ดละโงกบ่น้ำเลยถามว่าจั่งซี้เขาเลยว่าแม่นแต่ว่ามันยังดอกน้อยอยู่บ่ทันฟ้าวเก็บอ่าให้คนอื่นที่เขามาแล้วให้เขาเก็บซะว่าซั่นเขาเจ้าเว้าจั่งซี้เด้อค่ะเพื่อนๆน้ำก็เลยเออถ้าแม่นกู กูรู้จักเห็ดอันนี้กูก็สิตัดกลับบ้านเอาไปกินเลย แต่ว่าเขาเจ้าบ่เก็บเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่มันถูกของยายวันเพ็ญที่เลาเว้าเนาะค่ะเนาะคือเจ้าบ้านของเขานี่เขาจะปล่อยให้มันดอก ให้ดอกมันใหญ่แล้วก็เมื่อเขาเห็น เขาเจ้าก็บ่เก็บเนาะค่ะเขาเจ้าก็ผ่านน้ำเห็นเนี่ยเขาเจ้าย่างผ่านไปหลายเลยโอ้ยน้ำก็เสียดายเก็บแต่น้ำก็ย้านเขาเจ้าว่าให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเกรงใจเขาเจ้า น้ำก็บ่ได้เก็บน้ำก็ไปหาเก็บดอกที่มันใหญ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะดอกที่มันกำลังใหญ่กำลังจะบานตุ่มๆแล้วมันออกขึ้นมาแล้วแหมมันมันออกขาขึ้นมาน่ะแหมค่ะมันมันบ่ได้เป็นไข่น่ะนั่นล่ะน้ำก็เก็บแบบนั้นเนาะค่ะเนาะน้ำก็ได้ความรู้แบบนี้มาเนาะค่ะเนาะได้ความรู้แบบนี้มาคือเจ้าบ้านเขาเฮ็ดแบบนี้ แต่คนไทยเฮาอีหลีค่ะบางเทื่อน้ำน้ำเห็นอีหลีเนาะค่ะเนาะคนที่เก็บเดี๋ยวได้เป็น สองสาม กะตาจั่งซี้นะ สองสาม กะตาเต็มเนาะค่ะอันนี้น้ำก็เข้าใจเด้เพื่อนๆเพราะว่าหยังเขาเจ้าคือเก็บเพราะว่าเขาเจ้าดีใจ บ้านเขาเจ้ามันหลายเขาเจ้าก็ดีใจเขาเจ้าก็เก็บเนาะค่ะเพราะมันเป็นอาหารที่อ่าเฮาได้มาแล้วเฮาก็มากักตุนเอามาเฮ็ดเป็นการถนอมอาหารเฮาก็กินได้โดน อันนี้น้ำเข้าใจเด้อค่ะเพื่อนๆน้ำบ่ได้ว่าให้คนที่มันที่ที่เขาเจ้าเก็บเห็ดเด้ ถ้าน้ำเห็นหลายน้ำอาจจะเก็บคือกันเนาะค่ะเนาะน้ำอาจจะเก็บคือกันแต่ว่าเอ่อแต่บางทีเฮาเฮาก็ต้องเข้าใจเอ่อฝรั่งเขาเจ้าเนาะค่ะเจ้าของบ้านเขาเจ้านี่น้ำบ่เคยเห็นผู้ใดเก็บหลายเนาะค่ะเนาะในโซนของพวกน้ำนี่จะบ่ค่อยเห็นผู้ใดเก็บหลายเขาเก็บพอกินอีหลีค่ะเขาถือกระต่าน้อยๆได้เต็มเขาก็กลับเนาะค่ะเขาบ่ได้ซื้อสองถุงสามถุงสี่ถุงห้าถุงได้แล้วเขาก็ไปใส่รถเออมาเก็บใหม่บ่แม่นค่ะเพื่อนๆเขาเจ้ากินพอเก็บเขาเจ้าบ่ได้แทบจะบ่ได้ถนอมอาหารคือคือคนไทยบ้านเฮาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะต้องเข้าใจว่าคนไทยบ้านเฮาเฮ็ดคือการถนอมอาหาร เพราะว่าคนไทยบ้านเฮากินเป็นหยังคือเฮ็ดกินเป็นหยังคือเก็บ เพราะว่ามันเป็นอาหารบ้านเฮาที่เฮาหาได้จากธรรมชาติเนาะค่ะเนาะก็เลยเก็บเนาะค่ะเนาะบัดนี้น้ำก็จะบอกว่าน้ำค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับยายเพ็ญเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำเห็นด้วยในการเก็บเห็ดของคนไทยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเก็บเอ่อบางคนนี่เก็บหลายเนาะค่ะเก็บหลายเก็บได้สองกระตาสามกระตาถามว่าอิจฉาบ่อิจฉาอยู่ค่ะอิจฉาอยู่แต่ว่าอีกในหนึ่งกะลิตนเจ้าของบ้านอีหลีค่ะเพื่อนๆแต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหยังน้ำคือจังบ่เห็นด้วยกับยายเพ็ญเนาะค่ะเพราะว่าเป็นการใส่คำเว้าคำจาที่มันบ่ให้เกียรติคนไทยนำกันเนาะค่ะเนาะคนไทยนำกันเว้านำกันม่วนๆก็ได้ค่ะเว้านำกันดีๆเว้านำกันเออเธอเป็นหยังคือเก็บหลายแท้บ่ลิตนเจ้าของบ้านเขาในตี้ เอ่อเป็นหยังเธอคือจั่งบ่เกรงใจเขาเจ้าแหน่จั่งซี้นะเป็นการเป็นการเว้าที่เหมือนคนผู้ใหญ่เว้ากับเด็กน้อย หรือคนที่มีประสบการณ์หลายกว่าเว้าเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ามึงจั่งซั้นมึงจั่งซี้เก็บจั่งซั้นมันบ่ดีมึงสิเก็บเอ่อไปคือคนตายอดตายอยากที่พวกขนาขยะแขยงอันนี้บอกตรงๆเลยค่ะ คนแบบน้ำได้ยินจั่งซี้น้ำก็รู้สึกว่าควันออกหูคือกันเนาะค่ะบ่บ่ได้เห็นด้วยกับการใช้คำเว้าคำจาที่มันบ่ลื่นหูเท่าใดเนาะค่ะ เข้าใจค่ะว่าเป็นคนตรง เข้าใจว่าเป็นคนอ่าเว้าแบบเว้าแบบนี้อยู่แล้วจั่งซี้ล่ะแหมค่ะ เข้าใจว่าเว้าแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าคนฟังมันมันบ่ค่อยเอ่อลื่นหูแม่นบ่ค่ะ เวลาฟังแล้วมันรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นน่ะ เข้าใจบ่ค่ะ เวลาอารมณ์ขึ้นน่ะ แต่ว่าในกรณีของน้ำน้ำนี่เป็นคนที่เก็บเห็ดแล้วบ่ได้เก็บเก็บเห็ดหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่เคยเจอหลายก็เลยบ่เคยเก็บเห็ดเห็ดหลายก็เลยน้ำก็บ่ค่อยได้อยู่ในโซนที่เขาเก็บเห็ดหลายจั่งซี้น่ะแหมค่ะ น้ำก็เข้าใจในยายวันเพ็ญที่เลาสื่อออกมา แต่แค่การสื่อสารการใช้คำเว้าคำจาที่มันบ่สุภาพจนเกินไปเนาะค่ะ การใช้คำเว้าคำจาที่มันบ่สุภาพจนเกินไป มันก็ส่อหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ น้ำนี่เป็นคนที่พยายามที่ใช้คำเว้าคำจาให้มันเอ่อลื่นหูที่สุดเนาะค่ะน้ำก็เป็นคนตรงคือกันเด้เพื่อนๆบ่แม่นว่าอ่าเป็นคนที่เออจั่งซี้จั่งซั้นก็ได้เด้อบ่น้ำบ่ได้แม่นคนอ่อนขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะน้ำเป็นคนที่ตรงเว้าก็ตรงเนาะค่ะแต่ว่าการใช้คำเว้าคำจาเราก็ต้องใช้คำเว้าคำจาที่มันเหมือนคนมีการศึกษาจักหน่อยจั่งซี้แหมค่ะ อย่าใช้แบบคำเว้าคำจาที่มันอ่าฟังแล้วมันมันมันอารมณ์ขึ้นน่ะ <laughs> เข้าใจบ่คะเพื่อนๆ เอานี่ล่ะค่ะน้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะเอ่อกรณีที่คนเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะคนเก็บเห็ดก็สรุปก็คือว่า มันก็แม่นในส่วนที่ยายเพ็ญเว้าว่าคนไทยเฮานี่ เก็บเห็ดหลายน้ำจะบ่ได้บอกว่าเฉพาะคนไทยเด้ค่ะนะน้ำจะบอกว่าคนเอเชียแล้วกันบ่ได้เจาะจงว่าเป็นคนไทย คนเอเชียแล้วกันเวลาเห็นเห็ดเนี่ยเขาเจ้าก็จะเก็บหลายเป็นพิเศษกว่าเจ้าของบ้านเขาอีหลีค่ะบ่แม่นเก็บพอกินคือเขา คือเก็บแล้วกินได้เป็นหลายปีก็มีเนาะค่ะเนาะเก็บแล้วห่อกลับประเทศไทยก็มีเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำก็เคยเห็นเนาะค่ะ อันนี้น้ำก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่เก็บเห็ดที่เขาเจ้าได้หลายเขาเจ้าเห็นหลายเขาเจ้าก็อยากเก็บเห็ดหลาย อันนี้น้ำก็เข้าใจได้ค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำน้ำถ้าเห็นหลายน้ำก็อยากได้คือกัน แม่นบ่ค่ะ เข้าใจ แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องเข้าใจสิ่งที่ยายวันเพ็ญเราสื่อสารออกมาก็คือ เก็บจนป่าราบเนาะค่ะเนาะก็แม่นความเล่าอีหลี อันนี้เห็นด้วย แค่บ่เห็นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการใส่คำเว้าคำจาในการสื่อสารให้คนไทยนำกันที่อยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะเนาะเหมือนกันอืม บ่ให้เกียรติคนไทยนำกัน เอาเว้าจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เอ้า อันนั้น จบจากวิดีโอนี้แล้วแต่ผู้ใดสิด่ามาบ่ด่ามาเนาะค่ะเนาะน้ำก็เว้าในส่วนที่มันเป็นจริงแบบนี้แล้วก็น้ำกลางที่สุดเด้อค่ะเด้อน้ำเป็นคนกลางที่สุด อีกอย่างหนึ่งน้ำจะบอกแล้วน้ำบ่ได้เป็นติ่งผู้ใดเด้อค่ะเด้อน้ำเว้าตามความเป็นจริง ที่น้ำอยู่ในฝรั่งเศสแล้วน้ำเห็น คนในฝรั่งเศสเขาเจ้าเก็บเนาะค่ะเนาะเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดแล้วคนต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้เขาเจ้าเก็บ เขาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะน้ำเห็นแล้วน้ำก็เอามาเว้าสู่เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นแบบนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะเอ้า มื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะแล้วน้ำก็สิไปตัดต่อวิดีโอการเฮ็ดสีผมเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากเบิ่งก็ติดต่อ ติดตามได้ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้น้ำขอตัวขอจบวิดีโอไว้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย